ไม่ธรรมดาไม่เดียวกันนะคะมุกเต็มคอเตยทีเดียวอะจักชุดนี่กรุงสีในบทเพลงส้่งรักค่ะ

มากๆเลยนะคะกับบทเพลงสั่งรักนั่นเองนะคะขอบคุณด้วยค่ะที่มา